วันนี้ครับพรรคเพื่อไทยมีการเขาเรียกว่าจัดงานแถลงผลงานนะหรือเปล่าไม่แน่ใจว่ารอบ 10 เดือนนะครับบอกว่ายืนยันว่าตัดสินใจนะครับโดยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยบอกว่านะครับยืนยันว่าตัดสินใจถูกต้องครับที่ตั้งรัฐบาลผสมแก้สารพัดปัญหาที่หมักหมมครับมั่นใจว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อรัฐบาลเนี่ยอยู่ครบ4 ปีนะ
อืม
ประชาชนจะให้คะแนนรัฐบาลชุดนี้ถึง10 คะแนนเต็มอย่างแน่นอนมั่นใจเลย
มั่นใจเต็ม 10
แล้วบอกว่าชี้กฎหมายจากการรัฐประหารเนี่ยให้อำนาจธนาคารประเทศไทยเป็นอิสระจากรัฐบาลครับถ้าแบงก์ชาติไม่ร่วมมือลดเพดานหนี้ไม่ได้นะครับขณะที่นายกเศรษฐาก็ขอสยบปัญหาความขัดแย้งความไม่พอใจกันในพรรคด้วยครับวันนี้มีหลายประเด็นในเรื่องของวันนี้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่านัยยะอย่างนี้นะนายกอะค่ะช่วงนี้เพิ่งปรับครม.แล้วมีกระแสข่าวค่อนข้างเยอะนะคะว่ามีขึ้นใต้น้ำเยอะพอสมควร
ครับ ครับ
คนที่ถูกปรับออกเองทุกวันนี้นะคะเมื่อวานแอบบอกคุณผู้ชมไปกินข้าวกับรัฐมนตรีบางท่านมา
ครับ
ที่ต้องถูกปรับออกท่านยังตกใจอยู่เลยเอ๊ะปรับฉันออกเรื่องอะไร
อ่า
แล้วไม่ใช่คนเดียวที่มีเอ๊ะแบบนี้นะคะมาดูการจัดงานในวันนี้ก่อนค่ะพรรคเพื่อไทยนะคะจัดได้ว่าวันนี้ก็คือแถลงผลงานค่ะจัดงาน10เดือนที่ไม่รอทำต่อให้เต็ม10ค่ะโดยมีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะรวมไปถึงคณะรัฐมนตรีสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยกรรมการบริหารพรรคผู้บริหารพรรคสส และไฮไลท์ก็คือว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดของพรรคเพื่อไทยหลายคนเลยมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นผู้สมัครนายกอบจ.ในนามพรรคเพื่อไทยคุณอนุสรณ์วงศ์วานว่าที่ผู้สมัครนะคะนายกอบจ.ลำพูนนายอนุวัฒน์นะคะวงศ์วานว่าที่ผู้สมัครนายกอบต.แพร่นางสาวตรงรัตน์โลกสุนทรค่ะว่าที่ผู้สมัครนายกอบต.ลำปางซึ่งยกตัวอย่างไหมเห็นว่าก็คือนามสกุลสืบทอดทายาทนะคะของสสเดิมทั้งนั้นเลยค่ะรอให้การต้อนรับทั้งคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็คุณเศรษฐาค่ะซึ่งนางสาวแพทองธารนะคะคุณอุ๊งอิ๊งได้มีการกล่าวในหัวข้อนี้ค่ะเติมเพื่อไทยให้เต็ม10สนับสนุนรัฐบาลเปลี่ยนประเทศโดยมีหลักสำคัญตอนหนึ่งนะคะว่าในนามของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยขอยืนยันว่าเราตัดสินใจถูกต้องมากๆเลยที่ได้มีการจัดตั้งรัฐบาลผสมเมื่อ10เดือนที่แล้วเพราะปัญหาที่มีอยู่มากมายจากการที่เราได้เป็นรัฐบาลได้เห็นปัญหาที่สะสมต่อเนื่องยาวนานมีการปฏิวัติรัฐประหารถึง2ครั้งใช้เวลากว่า2ทศวรรษซึ่งระบบราชการที่ใหญ่โตเกินไปทำให้เกิดความอืดอาดในการทำงานและความไม่พร้อมในการปรับตัวเข้าสู่ยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเศรษฐกิจและภัยคุกคามทางความมั่นคงพัฒนาไปเร็วมากนี่ยังพูดถึงปัญหาเศรษฐกิจปัญหายาเสพติดหวยต่างๆนานามากมายประชาชนของชาติอ่อนแอและโอกาสในการทำมาหากินของประชาชนก็มีไม่มากขณะเดียวกันก็พบเศรษฐกิจใต้ดินมากที่สุดเป็นประวัติการณ์แน่นอนว่าถ้าเราไม่เลือกการจัดตั้งรัฐบาลผสมเราเป็นแกนนำคงไม่มีโอกาสที่จะเริ่มแก้ปัญหาที่สะสมมาเป็นเวลานานตอนนี้กฎหมายพยายามให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอิสระจากรัฐบาลนี่อันนี้ไป
ครับ อืม
ไปอะไรนะแอบแตะนิดนึงใช้คำว่าแอบแขวะเล็กๆได้ไหมน่าจะได้นะคะของแบงก์ชาติค่ะซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาอุปสรรคสำคัญมากๆในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเพราะนโยบายด้านการคลังถูกใช้งานมาข้างเดียวมาตลอดและประเทศเราเนี่ยมีหนี้สูงมากมากขึ้นทุกปีด้วยจากการตั้งงบประมาณขาดดุลถ้านโยบายการเงินที่บริหารโดยธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ยอมเข้าใจและไม่ยอมให้ความร่วมมือเนี่ยประเทศไม่มีทางลดเพดานหนี้ได้เลยซึ่ง10 เดือนที่ผ่านมาเราใช้ความพยายามในการวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาที่ยากและซับซ้อนยาวนานต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจจากทุกฝ่ายให้แก้ปัญหาให้ดีขึ้นเพราะเราเสียโอกาสไปเกือบถึง2 ทศวรรษแล้วตอนนี้เข้าใจดีว่าปัญหาทุกอย่างมันไม่ง่ายและมั่นใจว่าทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ให้ได้เต็ม10อย่างแน่นอนค่ะ
ครับคุณอุ๊งอิ๊งยังกล่าวต่อนะครับว่าในมิติทางด้านเศรษฐกิจนั้นเริ่มต้นด้วยการเติมเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจคือเงินดิจิทัลวอลเล็ตเพราะเงินถูกดูดออกจากระบบไปมากครับตอนนี้เป็นเหตุหนึ่งที่สำคัญให้เศรษฐกิจของเราโตต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศในอาเซียนวันนี้เราเพิ่มค่าแรงนะฮะที่เพิ่มขึ้นเป็น400 บาทจะทำให้ทุกคนต้องปรับตัวและอยากให้จำไว้ว่าการเพิ่มค่าแรงไม่เคยทำให้ธุรกิจเจ๊งนะครับแต่การเพิ่มผลผลิตจากการพอกินของพนักงานเนี่ยและเป็นอีกสักพักครับจะเริ่มปรับโครงสร้างทบวงกระทรวงกรมเร็วๆนี้ครับจะมีการแก้กฎหมายเกี่ยวกับเศรษฐกิจหลายฉบับทีเดียวครับที่ไม่สามารถปรับและเข้ากับปัจจุบันได้เราจะต้องยกเลิกกฎหมายที่ล้าสมัยและเขียนกฎหมายใหม่เพื่อให้ประเทศไทยกลับมาเป็นฮับของการบินและฮับการเงินอาเซียนให้ได้ครับโดยคุณแพทองธารยังกล่าวว่านะครับเรามั่นใจว่าเราทำทุกอย่างตามที่เคยบอกกับประชาชนไว้และเรามั่นใจว่าสุดท้ายแล้วเมื่อรัฐบาลอยู่ครบ4ปีประชาชนจะให้คะแนนเราเต็ม10อย่างแน่นอนและการที่คู่แข่งของเราจะสร้างวาทกรรมต่างๆทำให้เราดูล้มเหลวทำงานไม่เป็นสร้างวาทกรรมต่างๆให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราผิดคำสัญญาต่อประชาชนทำนโยบายไม่ได้นะครับเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องพิสูจน์ใช้เวลาใช้ผลงานและใช้หัวใจที่ทุ่มเทของเราพิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนเห็นครับนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อคนไทยทั้งประเทศ30 บาทรักษาทุกโรคเกิดวาทกรรมที่เกิดขึ้นว่า30 บาทตายทุกโรควันนี้ไม่จริงเลยครับเราใช้เวลาพิสูจน์และนโยบายที่ดีของเราก็ยังอยู่คู่ประเทศและพี่น้องคนไทยแน่นอนว่าวาทกรรมเหล่านั้นเราจะไม่อยู่ในเกมการเมืองเหล่านั้นแต่เราจะใช้อำนาจและหน้าที่ความรับผิดชอบที่เรามีตอบโจทย์เป็นเครื่องพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นครับแต่ฟังเสียงบางช่วงบางตอนการพูดของคุณอุ๊งอิ๊งครับ
ยังมี ข้อสำคัญอีกมากมายนะคะที่เรากำลังทำต่อไปในอนาคตค่ะ เราทำทุกอย่างตามนโยบายที่เราเคยวางไว้และเคยบอกกับพี่น้องประชาชนไว้ค่ะและเราก็มั่นใจค่ะว่าสุดท้ายเมื่อรัฐบาลได้อยู่ครบ4ปีเรามั่นใจว่าพี่น้องประชาชนก็จะให้คะแนนเราเต็ม10แน่นอนค่ะ ทุกอย่างตอนนี้ค่ะฟันเฟืองทุกชิ้นกำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้าเพื่อปลายทางของชีวิตพี่น้องประชาชนที่ดีขึ้นค่ะ ในตอนนี้นะคะภาพของพรรคเพื่อไทยเองที่ดิฉันมองเห็นค่ะดิฉันมองเห็นว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยความเข้มแข็งแข็งแรงและมีประสิทธิภาพค่ะตอนนี้ค่ะเราต้องเป็นพรรคที่มีนโยบายที่ดีมีศักยภาพที่ดีมีสส ที่เข้าใจปัญหาของพี่น้องประชาชนมีรัฐมนตรีที่เก่งมีนโยบายที่ตอบโจทย์เป็นรัฐบาลที่แข็งแรงค่ะซึ่ง เมื่ออนาคตจะเปลี่ยนไปยังไงจะเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในอนาคตเราก็จะสามารถทำนโยบายให้สำเร็จได้ค่ะ
มาดูด้านคนนี้ค่ะ คุณเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีก็กล่าวสรุป 1 ปีได้เข้ามาอยู่กับพรรคเพื่อไทยค่ะ โดยระบุว่าเมื่อมาเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ทำผลงานเป็นที่ประจักษ์เลย เน้นเรื่องนี้ค่ะรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยต้องเร่งผลักดันให้เกิดขึ้น เพราะว่าประชาชนต้องการแล้วก็ทำมาโดยตลอด ส่วนปัญหาใหญ่ที่เจอมานะคะ ก็พูดถึงเรื่องของหนี้สินทั้งในระบบและนอกระบบที่ทำเท่าไหร่ ประชาชนก็ใช้หนี้ไม่หมดค่ะ แล้วก็ไม่พลาดค่ะ ต้องมีการพูดพาดพิงนะคะ ถึงแบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะว่าบอกไปแล้วว่าถึงแม้จะเป็นอิสระ แต่คุณก็ไม่ได้อิสระจากความทุกข์ของประชาชนนะ โดยเฉพาะเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ย ดังนั้นถึงแบงก์ชาติจะไม่ทำอะไร ผมในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ได้ทำแล้ว อย่างภาพที่เราเห็นข่าวก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ
ก็เรียกบรรดา
แบงค์ใช่
ธนาคารแบงก์พาณิชย์เข้ามาคุยแล้วก็ลดอัตราดอกเบี้ยไปแล้วค่ะ นายกเศรษฐายังบอกด้วยว่านะคะ เราเดินผ่านอะไรมาหลายอย่างเลย มีอัพมีดาวนะคะทั้งนี้อยากให้มีความสามัคคีกันในพรรคค่ะ เพราะว่าถ้าอยู่ด้วยกันแล้วอาจจะมีทั้งความพอใจและไม่พอใจ ดังนั้นนะคะ จึงขอให้โฟกัสเรื่องของความพอใจซึ่งกันและกันมากกว่าค่ะ ไปฟังบางช่วงบางตอนของนายกนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็บอกแล้วมีนัยยะหลังจากที่มีการปรับครม.ด้วยค่ะ
อยากให้มองว่าโฟกัสที่ส่วนที่ดี ส่วนที่เราทำมา อยู่ด้วยกันมาอาจจะพอใจกัน 60 40 60 พอใจ 40 ไม่พอใจ ผมอยากจะขอเลยนะครับ ว่าถ้าเป็นไปได้ให้โฟกัส on 60% ที่เรารักกันที่เราเข้าใจกันที่เรา มีความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน แล้วก็พยายามที่จะสร้างให้มันเป็น 61 62 63 64 ไม่ใช่ไปโฟกัส on 40% ที่เราไม่พอใจซึ่งกันและกัน ถ้าเกิดเราทำตรงนี้นะถ้าไปโฟกัส on 40% เนี่ย เรื่องไม่พอใจมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 41 42 43 แล้วเมื่อไหร่ที่มันจะเกิน 50% ไปนั่นคือปัญหา